ช่วงที่โควิดระบาดหลายคนอาจจะได้รับความเดือดร้อนเงิน100 200 1,000 2,000นี่มีค่ามากนะ
อืม
อย่างเรื่องราวเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นเลยว่าคนไทยเนี่ยจิตใจดีไม่ซ้ำเติมเพื่อนมนุษย์อย่างเรื่องนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารร้านนี้ชื่อว่าบิ๊กบึ้มกะเพราซาวบาทจ้า
โอ้
นี่กะเพราซาวบาทคือ 20 บาท
ก็คือ
20 บาท
ราคาย่อมเยาวมากร้านนี้อยู่ที่ตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะเป็นร้านของพี่คนไทยน้ำใจงามนั่นคือคุณระวีการเลิศนาวีพรหรือคนแถวนั้นเรียกเจนุชเจนุชเจนุช
เออ อ๋อเจ๊นุช
ได้โพสต์ภาพผู้ชายคนนี้
ค่ะ
เขาเป็นลูกค้ามาซื้อข้าวซื้อของซื้อกับข้าวเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
พอซื้อเสร็จควักจ่ายตังไปเรียบร้อยปรากฏว่าพี่ผู้ชายคนนี้เขาทำเงินแบงค์พันหล่น
อืม
ตกอยู่ภายในร้านเขาก็เลยนำคลิปนำข้อความนำภาพไปโพสต์ลง Facebook เพื่อตามหาผู้ชายคนที่ว่าน่าจะสักอายุประมาณ 25-35 ปีใส่เสื้อยืดคอกลมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
อา ครับ
จนเรื่องราวนี้กระจอนกระจายกันไปทั่วเลยหลายคนก็พูดถึงนะคะแล้วก็อยากจะแชร์กันไปแต่ตั้งแต่โพสต์ไปเนี่ยนะคุณผู้ชมยังไม่มีวี่แววเลยว่าคนที่ทำเงินหล่นน่ะจะมารับคืน
อืม อืม
พี่ระวีการเจ้าของร้านก็รู้สึกไม่สบายใจอะค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะเดือดร้อนเงิน 1,000มันไม่น้อยนะคุณอยู่
ใช่
ใช่ค่ะ
ได้เป็นสัปดาห์เลยนะ
ครับ
ก็เลยอยากจะฝากบอกแล้วกันนะคะว่าถ้าใคร เห็นเจ้าตัวคนที่ทำเงินหล่นเนี่ยก็บอกเขาหน่อยแล้วกันนะคะให้มารับนะคะส่วนใครคิดจะมาแอบอ้างอยากจะมาหลอกลวงเอาเงินไปเนี่ยโออย่าคิดเลย
อืม ครับ
อืม
อย่าได้ทำเลยเพราะว่าพี่เขามีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนนะคะ
อื ม
ก็ถ้าใครเป็นตัวจริงเสียงจริงของเจ้าของเงินแบงค์พันนี้ก็มาติดต่อขอรับคืนได้ทุกเวลาที่ร้านบิ๊กบึ้มกะเพราซาวบาทจ้า
เรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้มานำเสนอกันหน่อยแล้วก็อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
ค่ะ